วันนี้เป็นวันเสาร์ที่หกมิถุนายนพุทธศักราชสองพันห้าร้อยหกสิบสาม เป็นวันทำการศึกษาวิชาสัจจยมกะการสองปุคละ อนุโลมะในอนุโลมะปุจฉาคู่ทุกข์กับมรรค เปิดหนังสือไปที่หน้าสี่สิบ สันนิษฐานทุกข์กำลังเกิด สังตยะท่อนแรกแต่มรรคไม่ใช่กำลังเกิดท่อนที่สองมรรคก็กำลังเกิด การสองปุคละ วิถีมีอยู่บรรทัดเดียวนะ แล้วก็มีแค่สองคน นะ คนหน้า คนหน้าเนี่ยตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมา ที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงมรรคกำลังเกิดนี่เรียกว่าคนหน้า ใช้ วิสัชนาแทนว่าอนะพิสเมตาวีหรืออนะพิสเมตาวีนัง ซึ่งได้แก่ ผู้ที่ มรรค ยังไม่ เคยเกิด นะ สูงสุดก็คือผู้ที่มรรคกำลังเกิดกำลังเกิดอยู่ยังไม่ดับ จึงจัดเป็นบุคคลที่มรรคยังไม่เคยเกิดหรือบุคคลที่ ยังไม่เคยรู้อริยสัจสี่ นะ ส่วนบุคคลหลังใช้ วิสัชนาแทนว่า อภิสเมตาวีหรืออภิสเมตาวีนัง ก็นับตั้งแต่ผล นะผลบุคคล เป็นต้นไปก็คือโสผลเป็นต้นไปจนถึงปัจฉิมภวิกะบุคคล นะหรืออรหัตผลบุคคลนั่นเอง ซึ่งเป็นบุคคลที่มักเคยเกิดแล้ว หรือ เป็นบุคคลที่เคยรู้อริยสัจสี่มาแล้ว มีแค่สองบุคคล แล้วก็ ทุกบุคคลหรือทั้งสองบุคคลนั้น นะทุกขสัจจะ ก็เคยเกิด สมุทัยสัจจะก็เคยเกิด เรียกว่าทุกข์กับสมุเคยเกิดทุกคนนะ ไม่เคยไม่มีนะในโลกนี้ไม่มีใครที่ทุกข์ไม่เคยสมุไม่เคยไม่มี ส่วนมรรค มรรคสัจจะเคยตั้งแต่โสผล ไปจนถึงปัจฉิมภวิกะนะจับหลักนี้ไว้ให้ได้นะ อย่างเช่นตอนนี้สันนิษฐานเป็นทุกขสัจจะ ทุกขสัจจะเคยเกิดก็ต้องมาทั้งสองคนอนัพิก็มาอภิก็มานะ แล้วก็ใส่เครื่องหมายให้ตรงกับ สันนิษฐานก็คือเครื่องหมายแถวหน้าเป็นเครื่องหมายของสันนิษฐานก็ใส่เครื่องหมายถูกไปแปลว่า ทุกข์เคยเกิดทั้งสองคน จากนั้นไปดูสังสยะแต่ละท่อนนะ สังสยะท่อนแรก ดูที่เครื่องหมายจะตรงกันข้ามกับสันนิษฐานเสมอ ส่วนสังสยะท่อนหลังดูที่เครื่องหมายนะเครื่องหมายจะตรงกันกับสันนิษฐานเสมอ นี่เป็น วิธีการค้นหาองค์ธรรม และวิสัชนา มรรคไม่เคยเกิดเราก็ไปดูในสองคนนี้ว่าคนไหนมรรคไม่เคยได้คนที่หนึ่งมาเราก็ใส่เครื่องหมายให้มันตรงกับ สังสยะท่อนที่หนึ่งก็คือเครื่องหมายกากบาท เป็นเครื่องหมายแทนของสังสยะท่อนที่หนึ่งมรรคไม่เคย ได้คนที่หนึ่งคืออนะพิมาเราก็ดึงมาเลยนี่อนะพิ อนะพิหมายถึงคนที่มรรค ไม่เคยเกิด นะ หรือคนที่ยังไม่เคยรู้อริยสัจสี่ นะซึ่งได้แก่ปุสี่โสมรรคหนึ่ง นะพิกัดสูงสุดนี่คือโสมรรคหนึ่ง โสมรรคหนึ่งเนี่ยเป็นบุคคลที่ โสดาปัตติมรรคจิตกำลังเกิดหรือเป็นบุคคลที่กำลังรู้ นะกำลังรู้อริยสัจสี่นะยังรู้ไม่เสร็จสิ้นนะกำลังรู้อยู่ ดังนั้นองค์ธรรมของอนัพิสเมตาวีหรืออนัพิสเมตาวีนังเนี่ย จึงได้แก่ปุถุชนสี่โสดาปัตติมัคคะบุคคลหนึ่ง ซึ่งยังไม่เข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่ นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโสดาปัตติมัคคจิตเกิด นี่คือ องค์ธรรมของอนัพิสเมตาวีนังนะ ต่อไปหมวดหลังมรรคก็เคยเกิด เราก็ไปดูที่สันนิษฐานได้หมายเลขสองมาอภิสเมตาวีนัง เราก็ใส่เครื่องหมายถูกให้ตรงกันกับสังสยะท่อนที่สองนะ แล้วก็ดึงคนที่สองมาอภิสเมตาวีนัง มรรคก็เคยเกิดทุกข์ก็เคยเกิดมรรคก็เคยเกิด ก็นับตั้งแต่โสผลขึ้นไปนะ โสผลขึ้นไปถ้านับไปตามลำดับก็คือโสผล สกะมัคสกะผล อนามัคอนาผลอรหัตมัคอรหัตผลรวมเจ็ดคนนะ เจ็ดคนตั้งแต่โสผลขึ้นไปจนถึงอรหัตผลรวมเจ็ดคนนะ เว้นโสมัค แต่เวลาแสดงองค์ธรรมเนี่ยเราจะจัดเป็นกลุ่ม เป็นหมวดเป็นหมู่ไปเลยมรรคส่วนมรรคผลส่วนผล ก็ มาเป็นมรรค นะมรรคบุคคลเบื้องบนสาม นะผลบุคคลสี่ มรรคบุคคลเบื้องบนสามก็คือโส อ่าก็คือขออภัยนะก็คือสกะมรรคอนามัคอรหัตมรรค ส่วนผลบุคคลสี่ก็ตั้งแต่โสผลไปนะโสผลสกะผลอนาผลอรหัตผล มรรคบุคคลเบื้องบนสามผลบุคคลสี่ ซึ่งเข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่มาแล้ว นับตั้งแต่โสดาปัตติผลจิตเป็นต้นมาจนถึงปัจฉิมจิต คือปรินิพพานอันนี้ตามหนังสือเขานะ แล้วก็วงเล็บว่า โสดาปัตติมัคคานันตระผลจิต ความจริงวงเล็บเนี่ย วงเล็บเนี่ยต้องใส่ ใส่หลังโสดาปัตติผลจิตนะใส่ต่อจากโสดาปัตติผลจิตใส่วงเล็บว่า โสดาปัตติมัคคานันตระผลจิตเป็นต้นมาจนถึงปัจฉิมจิต นะแต่ว่าหนังสือเขียนไว้งี้ก็ตามนี้ไปก่อนนะให้เราเข้าใจว่า คำว่าโสดาปัตติมัคคานันตระผลจิตเนี่ยก็คือ โสผล จิต เป็นต้นนะ เป็นต้นโสผลจิตเป็นต้น นะโสผลจิตเป็นต้นเนี่ยก็คือโสดาปัตติมัคคานันตระผลจิตเป็นต้นนั่นเองนะ ถ้าจะให้ดีต้องไปแทรกไว้หลังโสผลจิตนะหน้าคำว่าเป็นต้นนะ จากนั้นเราก็จะไปดูวิสัชนากันนะคู่นี้ก็จะง่ายหน่อยเพราะว่า แบ่งสรรปันส่วน นะ เสร็จสับเรียบร้อยนะหมวดแรกได้อนะภิสเมตาวินังนี่ หมวดหลังได้อภิสเมตาวินังนะ จากนั้นเราก็จะมาอ่านพร้อมกัน ยัสสะทุกขสัจจังอุปัชชิตถะตัสสะมัคคะสัจจังอุปัชชิตถติ ทุกขสัจจะเคยเกิดแก่บุคคลใดมัคคะสัจจะก็เคยเกิดแก่บุคคลนั้นใช่ไหม วิสัชนาอนะภิสเมตาวีนังเตสัง ทุกขสัจจังอุปัชชิตถะโนจะเตสังมัคคะสัจจังอุปัชชิตถะ อภิสเมตาวีนังเตสัง ทุกขสัจจันจะอุปัชชิตถะมัคคะสัจจันจะอุปัชชิตถะ เมื่อบุคคลเหล่านั้นยังไม่เข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่มานั้น ทุกขสัจจะเคยเกิดแต่มรรคสัจจะไม่เคยเกิดแก่บุคคลเหล่านั้น เมื่อบุคคลเหล่านั้น เข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่มานั้น ทุกขสัจจะก็เคยเกิดมรรคสัจจะก็เคยเกิด องค์ธรรมของสันนิฐานบทได้แก่ปุถุชนสี่โสดาปฏิมัคคะบุคคลหนึ่ง ซึ่งยังไม่เข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่ นับตั้งแต่เวียนว่ายตายเกิดเป็นต้นมาที่หาเบื้องต้นมิได้จนถึงโสดาปฏิมัคคจิตเกิด และ มรรคบุคคลเบื้องบนสามผลบุคคลสี่ ซึ่งเข้าถึงความเป็นผู้เคยรู้อริยสัจสี่มาแล้ว นับตั้งแต่โสดาปฏิผลจิตเป็นต้นมาจนถึงปัจฉิมจิตคือปรินิพพาน โสดาปฏิมัคคานันตละผลจิต องค์ธรรมของสันตยบทได้แก่องค์ธรรมหมวดหลังเท่านั้นสาธุ